With you in the middle.
สวัสดีครับผมนะครับในรายการ Armando TV ครับอยู่ผมปื้มเช่นเคยครับวันนี้เราก็ไปเล่น Minecraft นะครับในซีรีส์เอาชีวิตรอดนะครับ
เย่
ก็อยู่กับน้องนนท์แล้วก็น้องแตมนะครับ
เออ
ช่องนนท์กับช่องแตมเอาไว้ใต้ description นะครับ ก็ฝากไปกดติดตามน้องๆด้วย
ใช่ครับผม
ไปเริ่มเล่น
ไม่มีไมค์เสียงอาจจะเบา
เริ่มเล่น
ใส่ยินครับ
เริ่มมาก็ต้องเข้านอนก่อนอะ
เอ้างง พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
พอเจอซอมบี้
ซอมบี้จ้า
อยู่บ้านเดียวกันนะพี่อยู่บ้านเดียวกัน
อะไร
อ้าวซอมบี้อยู่ใกล้ๆนอนไม่ได้
บาย
ไปจัดการแตม
โอ้ ยใครจะ
โอ้ยออก
ไปจัดการ
ยอมเสียสละ
ไปเลยครับผมเพิ่งมาเลย
ใครจะยอมเสียสละ
ผมเหลือสองหัวใจ
โอ้ ยอมเสียสละเอาก็ได้วะ
เหลือสองหัวใจครึ่ง
มา
สองหัวใจครึ่ง
เรียบร้อย
ไม่มีไม้เลย
นนท์เอาอาหารไปนนท์ไปอาหารไป
ผมกินเนื้อซอมบี้ไปนิดนึง
เอาไม่นอนไม่ได้เอานอนได้
ขอบคุณครับ พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว
นนท์นอนกลาง
ขออาหารบ้าง
นนท์นอนกลางเลยแตม
ไอ้พี่ปื้มนอนกลางเลยพี่ปื้ม
มันมีเซิร์ฟแจกอยู่แล้ว เซิร์ฟมันแจกอยู่แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวทำไมมันนอนแล้วมันถลายลงวะพี่ นอนแล้ว
อ่า
ทำอะไรเนี่ย
อ่า
ทะลึ่งแล้วทะลึ่งแล้วตบโอ้ยพี่โทษทีมือลั่น ตอนบอกเขาทำอะไรวะ เอ้า นอนแล้วมันถลายลง โอ้ยแต้มแต้มแต้มอย่าถือดาบตอนนอน
เอา
มันซอมบี้มันร้องอะไร
ช้า
โอเค
อยู่ข้างบ้านวะเนี่ย
ฮะ
ออกมาทีแทบล้มจ้า
วันนี้เราจะมาทำฟาร์มก่อนเลยมา
ฮะ
ทำฟาร์มก่อนนะหายา
ผมจะตีมันก่อน
พี่ ผมอยากเปลี่ยนเกมว่ะ
ไอสัตว์เจอ skeleton
เอาหมาบ้านใครเห่า
ไม่ใช่หมาบ้านกู ได้ธนูแล้วเว้ย
โอ้ยหมาบอกเปิดรายการด้วยครับ
เอื้อ
เอาแตมเป็นไรมากเปล่า
ปล่อยมันเพื่อเราทำฟาร์มไปปล่อยแตมไป
บุ้ ม
มันออกเลยแตม โอ้แต้มมีบ้องกัญชาก็ไม่บอก แม่แอบประสูบคนเดียว
โอ้โหเหี้ยหลานจะตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ย้ายบ้านไหมพัดนี้ย้ายบ้านไหม
เฮ้ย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 เสียงแช่แช่เมื่อกี้
เบาๆหน่อย
ตกใจเลย
เบาๆหน่อยก็ได้น้องๆพูดเบาๆหน่อยก็ได้
ไรวะ ครับผม
ไม่ต้องดังมาก
เอาพี่ผมไม่มีใบแล้วผมต้องพูดเบาอ่ะ เข้าใจไหม
เดี๋ยวพอเตรียมตัวย้ายบ้านเสร็จเดี๋ยวจะเตรียมของ
มันถ้าเสียบลำโพงมันจะเสียงดังเปล่า
กลับบ้าน
ย้ายบ้านไหมย้ายบ้านไหม
พี่ขอเกมหมดแป๊บนึงนะเอาอาหาร
ไม่
ไม่ห้าม game mode ครับ
ผมไม่มีอาหาร
แอดแต้มครับคุณถึงเป็นระดับแอดเลยนะครับแต้มเนี่ย
แอปเปิลนะที่6อันนะ
อ้าว
เกียร์นะพี่
จบกันเหรอ
16 16
16 16 16
ให้นนท์ด้วย
16 16 16 16 16ตอนนี้ขอคาบดาบแป๊บครับอาวุธครับดาบครับอุปกรณ์ครับอะไรนักหนาเนี่ย เสียงใครกินข้าวนะโต๊ะคอมเลย
ใครกินข้าวหน้าตอนเข้ามา
ไม่รู้ พี่ปื้มเปล่า
ไม่ใช่
โอ้โห ถ้าได้ยินเสียงรถก็ขออภัยด้วยนะ
เออ เดี๋ยวฟังเกมโหมดศูนย์ก่อน
บ้านผมอยู่ใกล้ถนน
นอนจะเปิดไหมเนี่ย
นะครับ ได้เหรอสักครู่เพื่อนสักครู่สักครู่
ย้ายบ้าน
มันมีกี่อันอะ
น้องย้ายบ้านไหมพี่อยากย้ายบ้านอ่ะ
นี่ยัง ย้ายเลยย้ายไปก่อนเลย
ป้าได้เวลาเดินทางแล้วป่ะ
ไปเดี๋ยวนะ
เอาไปเอาอาหารไปเอาเดิน
นั่นผม
ทางค่ะเดิน
thank you thank you thank you
ทาง มีแค่นี้เดียว
จะเดินทางหรืออยู่ต่อคลิปอยู่ต่อคลิปนี้คลิปหนึ่ง
แล้วแต่ก็ได้นะ
แล้ว
คลิปเมื่อกี้มาไม่ทันมัวแต่หาภาพรูปหน้าปกนี้อยู่
เร็วๆผมขี่ม้า
โอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
พี่ไปอยู่อีกวันหนึ่งเลยป่ะ
พี่ผมว่าเขียนเป็นม้าของม้าแล้วก็ชื่อคนดีกว่า
จะนั่งตรงนู้นได้ไหม
ไม่ อยู่บ้านนี้อีกวันหนึ่ง
ม้าของใครม้าของ
ไหน
อยู่บ้านนี้อีกวันหนึ่ง
ใครร้องเพลงเลย
ม้าผมชื่อชาวล็อกกับม้าพี่
พร้อมย้ายบ้านยัง
ม้าชื่อชาวล็อก
พร้อมย้ายบ้านยัง
แป๊บนึงครับ
ไปย้ายบ้าน
แป๊บนึงพี่ทำไมผม
ห่วงเล่นวะ
เอ้ยใครเก็บของผม
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
เอ้ยใครเก็บของผมไป แต่หมอ
ฮะ
พี่
อ๋อเหรอ
ตามมานะเอ้า
เอ้ยมาเอาไว้
เฮ้ยเปลี่ยนชื่อแป๊บพี่ขอเปลี่ยนชื่อแป๊บ
มาทะลุ
ตามมาตามมา
มาแรงมาแรงมาแรง
ขอเปลี่ยนชื่อแป๊บแป๊บนึงพี่
เอ้ยเปลี่ยนไม่ได้หรอเพื่อนเปลี่ยนไม่ได้
ตามมาตามมา
เดี๋ยวใจเย็นดิ
เหมือนต้องเขียนว่าภาษาอังกฤษอย่างเดียวอะ
อ๋อต้องไล่เวทมนต์
เอาต้องได้เวทมนต์เหรอ
ก็ต้องเสียเวทไงเอ้ยเสียเวลไง
ก็คือเราไม่มีเวลเลยมันคือสีแดงไง
ไอพี่จะเอาหมูหรือเอาแกะไปดิพี่เอาแกะไปตัวหนึ่งนะ ทุกคนเอาแกะ
ผมขอหมูก็แล้ว
ทุกคนเอาแกะไปตัวไปคนละคนมาเอาเชือกพี่
เชือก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 
มาเชื่อพี่
ไม่ต้องผมมีเชือก
เอ้ยแต้มเชือกเข้ามา
อ่ะ
ก็จำได้ก่อนเปิดคลิปเจ้าของข้าไว้ เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมแล้วใครเป็นแอดวะ
แต้มไง
แต้มรู้พี่ปื้ม
แต้ม
อ๋อเหรอ
กูให้โอพีพี่ปื้ม
อ๋อเหรอ
อย่าพูดคำหยาบน้องมันไม่ดี
ลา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 เดี๋ยว
อ้าวแต้มขโมยแกะ
นี่ตัวผมถึงเชือกอยู่หรือว่า
พี่เอาแกะไปนะน้อง
ให้เชือกมันลอยได้ ฮะเหมือนมีจิตสัมผัสอ่ะ
เอ้ย
แกะคาบหนอน
รู้แล้วเราลืมอะไรเราลืมเตียงนอนที่บ้านเก่า
เอ้ยใช่ลืม
โอ้
อ่ะนี่เมื่อกี้ผมเห็นต้นอ้อยคิดว่า creeper
เวลาเอ้ยนนท์เข้าไปเอามา
โอ้ยโอเคพี่ แกะน้อยใครก็ได้ขับแกะที
ไก่หลุด แกะหลุดดดแต้ม ไก่มันแกะมันหลุดอะ
เฮ้ยพี่ ผมแกะผม
ไม่ต้องเอาแกะไปหรอก เกะกะ
เฮ้ยนี่เนี่ย เอาไอ้นี้ไปด้วยไหมพี่โต๊ะอันนะโต๊ะคราฟ
เอาไว้หมดอะ
crafting table
เอาไปหมด
เอาท็อตไปด้วย ขี้เกียจหา <laughs> ขี้เกียจหา มันทรมานกว่าจะหาได้
แต่มันหายไปไหนไม่รู้
แต่มันสงสัยไป
อยากเข้ามาคุยอะไรกับเราก็เดี๋ยวเอา
มาเอาอ้อยมาเอาอ้อย
อ๋อ
ใครอยากคุยอะไรกับเราเดี๋ยวเอาทิ้งลิงก์ในหน้าไว้ให้นะครับ
ไปหา นั่นอะ
ใครอยาก
ลาลาลา
ไป
ค้าง
นอนมาไปเถอะ
อ้าค้าง
ยังเดินนะพี่
ทิ้งไอ้แต้ม
โอ
ทิ้งไอ้แต้มไม่ได้แหละ
้ย
เฮ้ยอ่ะ
แตมบอกช่วยด้วย
ไป
หมากูหาย
เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบเพื่อน
<laughs> มาแต้มหายจริง
เฮ้ยว่ะน่าสงสารนะเพื่อน
เจอแล้ว <laughs> บอกว่ามาหาย
แน่
ตามมาตามมา
จะตบด้วยดาบเลย
ตามมาตามมา
เดี๋ยวเชือกใครเชือกใครเชือกใครเชือก
ช่างมัน ตามมาตามมาห้ามไม่ตกน้ำนะ เอ้ยตกหลุม
ตกน้ำไม่เป็นไรตกน้ำ
เฮ้ยตกลง
เอาแล้วขึ้นไงอ่ะ
เดี๋ยวหมด
เอา เฮ้ย
จำเกมหมดเต็มหมดเลยลากพี่ขึ้นไปด้วยเอาเชือกขี่พี่อ่ะ
เกมหมดแล้วล้างด้วยเกมหมดแล้วล้าง
โอเค <laughs> ลากทุกคนอ่ะ
ว่าไงวะ
เอาเชือกขี่มาพี่อ่ะแล้วก็บินขึ้นไปเลยแต่จะบินสูงนะเดี๋ยวหมาตาย
เชือกอะเชือก
พีอะไรนะ
อย่าทีพี่หมามันจะไม่อยู่ ไอ้มาเอาเชือกขี้ขวาที่หมาพี่อ่ะเลนก็บินอ่ะบินขึ้นไปอ่ะ อ้าวเฮีย
เองอะถือเชือกไว้แล้วก็คลิกที่ม้าคลิกขวาที่ม้าสามตัวเลยบินอย่าสูงนะ
ตัวเดียวก่อนตัวเดียวก่อนไปทีละตัว
สูงที่นี่สวย ม้าเองไปก่อน
ไอ้ตาจะสูงตาจะสูงไปไอ้แต่พอแล้ว แต่
ตาย
ไอ้แต้มพอแล
เร็วๆ
้ว เดี๋ยวหมาตาย
ปวดท้อง
เอาไปอ่ะ
ไว้แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อน แต้มยาแต้มยาเอาค่ะเบาๆแต้มเบาๆแต้มแต้มแต้มใจเย็นๆ
เดี๋ยวแบนไอพีแต้มเลยเดี๋ยว
เฮ้ยใจเย็นมาเอาของ
กำลังเข้าโปรแกรมเลยยายแต้ม
อ้าว แต้มนั่นอะไรไม่รู้เรื่องหรือวะ
ฮาร์ดเจ็บ
เนี่ยพี่ต้องมาเดินเองเลยตามเอาม้าเสกไม้พี่ด้วย
พี่มาผม
กูอยู่หลังมึงเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว เอาแครอทให้มันก่อนเดี๋ยวมันตาย
โอ้ย
ตายแล้ว
พี่ปื้มมาโจรหลอยม้าเอา
อีกก็ไปเอาม้าแบบตัวใหม่ของไอ้แต้มไป
เอามานี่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 โจรขโมยโจร
ไนกิโยติโกโดกาเดเตเกโก
อ้าว เฮ้ยมีแขกไม่ได้รับเชิญมาอีกอะ
ใช่ใช่ใช่เตะออกเลย
เดี๋ยวเตะมันให้พูดไป
เย้เอาเฮ้ยเดี๋ยวม้าใครมาขึ้นไปข้างบน
หลุดหลุดหลุด
เฟิร์สเป็นไง
มาไม่ได้
ม้าเราไม่ได้
เล่นอะไร
บอกให้มาอัดด้วยไม่อัด
เล่นอะไรอยู่
อัด
เอ้ยเดี๋ยว
Minecraft ซีรีส์เอาชีวิตรอด
นั่นลูกซูเปอร์แมนใช่ไหม
พี่ว่าไม่ต้องย้ายบ้านแล้วอยู่บ้านเก่านี่แหละพี่ว่าน่าจะไปไม่รอด
เย้ขอบคุณครับแตม
เล่นเซิร์ฟอะไร
พี่ว่าน่าจะไปไม่รอดอยู่กับพวกเองเนี่ย save ตัวเอง
เย้
อ่ะพี่ปื้มเล่นเซิร์ฟอะไรอ่ะ
save ตัวเอง
เอาเหี้ยมากู
เอาเซิร์ฟเราเหรอ
<laughs> save ตัวเอง
ใครจะเร็วกว่ากัน มาถึงแล้ว
เฮ้ยหมาพี่แต่จะ game mode ดิอย่าโกง
เดี๋ยวเสกม้าให้
พี่ปื้ม
ว่า
เดี๋ยวเสกม้าให้หนูก่อน
ไอเนี่ยอะไรนะ ส่งเซิร์ฟมาหน่อย
ยังเข้าไม่ได้พี่ปรับแค่เข้าได้แค่ 3คนต้องรอให้จบ
ตอนนี้เล่นอยู่ครับตอนนี้เล่นอยู่ครับ
part นี้ก่อนน้อง
ใช่ครับผม จบ part นี้แล้วผมขอไปทำธุระส่วนตัวแป๊บนึง
อ๋อเล่นไอ้มาเอนั่นเหรอ
เฟิร์สลงไปข้างล่างก่อนเฟิร์สลงไปข้างล่างก่อนเฟิร์ส
พอดีว่าเม
อ๋อ เข้าใจละ
เดี๋ยวเอาช่องน้องเฟิร์สไว้ให้นะครับช่องที่มัน
เข้าไม่ได้
เนี่ยเจอมาละ
กวนตีนนะครับ
ช่องกวนๆนะผม
เฮ้ยพี่ขอลาพี่ขอลาพี่ขอ
นั่นมันม้า เฮ้ยนั่นมันม้าเหรอ
ลาพี่ขอลาพี่ขอลา
ฮะ
พี่ขอลา
ขอลาพี่จะไปไหน
พี่ขอลาลามันหิ้ว
พี่จะลาไปไหน
ลามันถือของได้
หรือ
ขอลาขอลา
ลามันอยู่ในโอ่งส่วนลองท้องก็อยู่ในพวง
ไหน ขอลาพี่จะลาไปไหน
ไอสัตว์มาเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยมาน้อยมาน้อยอย่า
พวงกาพวง
เออ
เข้าอย่าเข้า
กาตุนต้องยิงกัน
ฝากไปก ด dislike แต้มนะครับชอบพูดคำหยาบ
กิงกึงกิงกึง
อย่าแต้มอย่าฆ่ามาน้อยอย่า
กุกี้เจโก
เดี๋ยวขอฆ่ามันนะ
พี่เพิ่ม
โลโล
ไปนอนไปนอนไปนอน
กา เก
ม้าผมกับม้าแต้มอ่ะ
เอา
ฆ่านี่แม่ง
ดู อันนี้ดูม้าแต้มนะพี่ดูม้าแต้มนะพี่ดูม้าผม
อีกากิโกคือเก โล
มองหน้ากันเหมือนจะหาเรื่องกันอ่ะ
ไม่เอาไหม
แต้ม
ไม่เอา
หมันไส้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเตียน
อะไรมึง
ไม่ใช่ผมจะให้ดูม้าเนี่ยม้ามันหาเรื่องกัน
นี่
เอ้ยพี่ขอลาขอลาตัวนั้นเอ็งเอาลาตัวนี้ไป
ลา ขอลาลาก่อย
ไม่สอนพี่สอน
เย่ เย่
<laughs> ไอ้ใครจะขี่มาก็ขี่ ลามันหิ้วของได้พี่ชอบ
เย่ หิ้วของได้หรืออุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอย่าฆ่ากันเองดิดูเล่นดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลาแรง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 
อ่า
นี่เข้าใจคำว่า
ลา
เอา
สามัคคีอะ
แรงเลย
มาไป ก็เจอม้าดำสักที
แต้มเลิกเสกกันแล้วแต้ม
เอ้ยมาดำของข้าเพื่อนมาดำข้าเพื่อน
เมียพี่จะแบนแต้มออกจากเซิร์ฟนะ
อ่ะเลิกแล้วพี่
เย้
เอาม้าดำม้าดำจงเป็นของข้า
มาดำ มาดำระวังขี่ไปขี่มาแล้วจะตก
เย้ได้แล้ว อ้าวยังใครมีกล่องพี่ยังมากล่อง
หมาบัก
พี่ยังไม่
หมาบัก
ถ้ามาพี่ตาย
หมาใต้ดิน
ถ้ามาพี่ตายตัวละ50ทัวร์น้องปะ
ว้าว
แมวอ่ะ
โอ้พี่50ทูของผม100ผม100 ทู
หาไม้หน่อยเดี๋ยวไม้4 อันไม่เป็นไรพี่ขุดตรงบ้านนี่แหละพี่ยากจนไม้
นี่พี่นี่นี่นี่
ไอ้นนท์โคตรส่งเสริมไปเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้โดนโดนโดนช่วยดิ
เอ้ยซอมบี้อุ้ย
โดน
baby ซอมบี้ ซอม baby
ไอ้ม้าดำมันจะรำคาญไปถึงไหนวะ
ซอมสละอี
ใช่ครับซีรีส์นี้มันแน่นอน 100%
ตรงไหน
100%
ความฮาเยอะแยะ
มีสักเปอร์เซ็นต์ไหมที่จะตายเยอะ <laughs> พี่ผมส่งเสริม
ก็เล่นกับพวกเองนั่นแหละ
เอ้ยเดี๋ยว
ตายเยอะ
พี่
ว่า
เมื่อกี้ผมฆ่าลูกของซอมบี้ไป
อ้าวซอมบี้
เอาไอ้ซอมบี้ฆ่ากู
ซอมบี้มาประท้วง
<laughs>
ไอ้สัส
ไอ้ สะใจเว้ยเฮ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 ้ย
โอ้ยสะใจ เฮ้ยมาไม่เป็นไร
โอ้ยแต้มของร่วงในคุกให้นะ
พีพี
แต้มบอกถึงกับไม้ร่วงเลย
เฮ้ยฝนตกแล้วเว้ยเดี๋ยวมาไม่สบายเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวพวกเราไม่สบายเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเข้าบ้าน
เร็วเร็วเร็ว
เข้าบ้านเดี๋ยวพวกเราไม่สบาย
พี่ผมมีที่แอบแล้วอ่ะ
เออมึงเข้าบ้านเถอะ
เอาแม่เอาของกูไปหมดเลยเว้ย
มาพี่ลาพี่จะมีกล่องติดอยู่ตรงตูดนะ อ้าวยังทำไมใส่ไม่ได้วะ
อุ้ยอุ้ยซอมบี้
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอจากลาไปเท่านี้นะครับฝากกดไลค์ครับ
ยกขยง
subscribe ด้วยครับจะได้คอยยิ้มไปจากพวกเราอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พวกน้องด้วยนะครับ แล้ววันนี้ขอจากลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ
Beautiful.